ถ้าเราเอาความคิดของเราไปเพ่งโทษและด่าคนอื่นอยู่ตลอด เจ็ด วันติดต่อกัน กับเอาความคิดมาอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศลตลอด เจ็ด วันติดต่อกัน คิดว่ามีผลต่างกันไหม หน้าตาของเราจะเปลี่ยนไป กายภาพของเราจะเปลี่ยนไป ความผ่องใสของหน้าจะไม่เหมือนกัน วิธีการที่ง่ายมากๆ สอง วิธีคือพระรัตนตรัยกับทักอารมณ์ ซึ่งพระรัตนตรัยอะเตรียมรับมือ ในเวลาที่เราใช้ชีวิตปกติ เรายังไม่ได้เกิดความทุกข์ ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ต้องรอให้ถึงขั้นนั้นนะ เอาตอนเนี้ยของเราเนี่ยที่เรามีสติอยู่ ให้ระลึกอยู่กับสิ่งที่ดี มีสติเมื่อไหร่ระลึกเมื่อนั้น เพราะเราไม่รู้เลยนะว่าความคิดของเรา เราคิดไปในเรื่องไหนบ้าง คิดด่าใครอยู่บ้างเนี่ย บางคนอาจจะมีความคิดที่หมั่นไส้เพื่อนคนนี้ก็ได้ รำคาญอีนี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดของเราอ่ะมันคิดเพ่งโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าหากเราเอาความคิดนั้นมาอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล คือพระรัตนตรัย เคยเห็นไหมคนที่เขาแบบชอบด่าคนอื่น